สอง
ค่ะ อันนี้เป็นกิจกรรมแรกนะคะของเส้นทางท่องเที่ยวนะคะ บ้านเนินน้อย จุดชมวิวเขาโพธิสัตว์นะคะ เพื่อที่จะไปผาหินโยก อันนี้เป็นเมล็ดมะค่านะคะ เรายิงเพื่อที่จะขยายพันธุ์เม็ดมะค่าแบบนี้ สู่ป่า
อืม
ไปไกลมาก
เป็นการขยายพันธุ์ต้นไม้ใช่ไหมพี่อืม
ใช่ เป็นกิจกรรมการยิงหนังสติ๊ก
อืม
เมล็ดพันไม้เพื่อให้ป่าชุมชนนะคะ ได้งอกงามต่อไปในอนาคตค่ะ
Okay.
ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ละเอียดค่ะ เป็นไกด์นำเที่ยวของพิชิตฐานพิชิตผาหินโยกกันค่ะ ที่นี่เราก็จะมีจุด อีกจุดหนึ่งก็คือจุดปลูกป่าแบบธรรมชาติ ปลูกด้วยเม็ดมะค่าค่ะ แล้วก็จะมีอีกจุดหนึ่งก็คือจุดชมวิวค่ะ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งไฮไลท์สุดเลยค่ะที่นี่ค่ะ พิชิตผาหินโยกค่ะ ทุกท่านมาจะต้องได้มาสัมผัสค่ะ
อ๋อ
เราก็สามารถโยกแล้วก็อธิษฐานว่าเราขอพรว่าเราอยากได้อะไรเราก็อธิษฐานแล้วเราก็โยกค่ะ เดี๋ยวพี่อาจจะทำให้ดูนะคะ ก่อนอื่นต้องอธิษฐานก่อนค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
อืม อ๋อ
อันนี้ก็คือโยกขึ้นแล้วค่ะ นี่ ยกมือเดียวก็ขึ้นได้ค่ะ
อืมอ่าที่นี่อ่าเปิดมาแล้วกี่ปีครับพี่ที่นี่อ่ะ
พี่ได้เปิดมาแล้ว จริง ๆ ก็เปิดก็คือชาวบ้านก็สามารถขึ้นได้ตลอดแหละแต่เปิดท่องเที่ยวจริง ๆ ก็คือสองปีนี้ค่ะ
อ๋อแล้วมันมันเกิดขึ้นได้ยังไงพี่ถึงมันเป็นอ่าเส้นทางเดินธรรมชาติที่คนมาเที่ยวกันอย่างเงี้ย
ตั้งแต่ดั้งเดิมของเราก็คือมีอาจารย์วิชัยเนาะเข้ามาปฏิบัติธรรมเข้ามาบวชอยู่บนเขาเขาก็จะมีกุฏิของเขาที่ชาวบ้านสร้างให้ค่ะ
อ๋อ
กุฏิหลังเล็กค่ะ เราจะเขียนกุฏิว่าสามแปดค่ะเขาก็จะมีพศของเขาอยู่
อ๋อ หลวงพ่อเขามาบุกเบิกก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะมาบุกเบิกก่อนมาอยู่มาปฏิบัติแล้วก็มาปลูกป่ามาปลูกป่าให้แบบรักษาป่าด้วยค่ะ ดูแลแล้วก็มีแล้วแล้วก็เกิดการคนอื่นก็มาบวชมาอะไรชาวบ้านเราก็มาบวชแล้วก็จะมีปิดเทอมอย่างเงี้ย
อ๋อ
ถ้าไม่ไม่ช่วงโควิดก็จะมีเด็กมามาบวชภาคฤดูร้อนก็จะพาเดินจงเดินธุดงค์เดินอะไรตามจุดค่ะ ก็มาปฏิบัติมาเรียนรู้ทางธรรมค่ะ
อ๋อ ก็เป็นเขาลูกไม่ใหญ่นะพี่นะเดินขึ้นง่ายๆนะ
ค่ะ ค่ะไม่ใหญ่ค่ะ
อืม
ก็ติดติดกันหลายรูปอยู่ค่ะ
และวิวข้างบนนี่สวยมากครับเพื่อน
ค่ะสวยค่ะมีจุดชมวิวเราก็จะมองเห็นเขื่อนสียัดค่ะจะสวยมากค่ะ แล้วก็ปลูกป่าได้ค่ะ
ๆอ๋อ เอาแล้วสมมติว่าใครที่สนใจจะมานี่อ่า ติดต่อพี่ได้ทางไหนบ้างครับ
ติดติดต่อได้ทางเบอร์โทรศัพท์ทางไลน์ก็ได้ค่ะเบอร์โทรของพี่เอียดก็ศูนย์แปดศูนย์แปดสี่ห้าศูนย์หกเจ็ดสามห้าสามค่ะ
อ่าเดี๋ยว ไลน์ก็ด้วยใช่ไหมครับใช้เบอร์นี้ใช่ไหมครับ
ค่ะใช้เบอร์เดียวกันค่ะ
อ๋อ แล้วพี่บอกอ่า แบบประมาณค่าบริการหน่อยได้ไหมว่าอ่า
ค่าบริการก็
ต้องการคนนำทางอะไรเงี้ย
ค่ะ ที่ขึ้นมาพิชิตผาหินโยกของเรานะคะ คอร์สหนึ่งก็ต่อคนก็ 499 บาท แต่ 499 บาทนี้ก็มีอาหารให้มื้อหนึ่งแล้วก็มีอีกมื้อหนึ่งแล้วก็มีย่ามย่ามให้ให้ชุดหนึ่งแล้วก็มีหนังกระติกให้
อ๋อ
แล้วก็มีขนม
อ๋อ
จะอยู่ในคอร์สท่องเที่ยว ครึ่งวันค่ะ
ที่นี่ อ๋อ ที่นี่อ่าอำเภอท่าตะเกียบนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับอ่าใครที่สนใจก็ติดต่อพี่เขาได้โดยตรงเลยนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะอืมก็ประมาณนี้ครับเพื่อนๆอ่าสำหรับภูเขานี่เขาเรียกภูเขาเลยนะพี่
อันนี้เขาตะแววค่ะ
เขาตะแววนะอ่าอำเภอท่าตะเกียบนะครับ
เป็นศูนย์ปฏิบัติเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมค่ะ
อืมก็เป็นจุดท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดนะครับของที่นี่นะ
เป็นจุด ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ
อ่าครับ เป็นเส้นทางเดินป่านะมาดูธรรมชาตินะครับ ใครที่ อ่า เป็นสายนี้นะครับ ก็ติดต่อพี่เข้ามาได้เลยนะครับ อืม โอเคครับ
แล้วก็จะมีย่ามแบบย่ามให้ดูนะย่ามแล้วก็มีหนังกระติกให้ด้วยค่ะ
อ๋อ อ๋อสำหรับคนที่ซื้อคอร์สเข้ามาใช่ไหมครับอันเนี้ยอ๋อ
ค่ะซื้อคอร์สเข้ามาเดี๋ยวเอามาให้ก็ดูหน่อย
เดี๋ยวผมขออะไร
ค่ะ แล้วก็จะมีหนังกระติกให้แล้วก็
อันนี้คือให้เลยใช่ไหมพี่
อ่าให้เลยให้นักท่องเที่ยวเลยค่ะหนึ่งใบค่ะ
อ๋อ
นี่ค่ะ
นี่ชุด
นี่ค่ะ
ชุดเซ็ตนะครับใครที่อ่า
อ่าแล้วก็มีหนังกระติก
อ๋อมีหนังกระติกอยู่อย่างนี้นะ
ติ๊กให้ด้วย นี่ แล้วก็มีเม็ดมะค่า แล้วก็มีน้ำให้ด้วย แล้วก็มีขนมเบรกให้ด้วย
อ๋อไอเม็ดมะค่านี่เราอ่ายิงเพื่อแบบ
ปลูกป่าแบบธรรมชาติค่ะ
ปลูกป่าเนาะอืม
ก็เขาจะขึ้นปีหนึ่งเขาจะขึ้นหนหนึ่งก็คือฤดูฝน เพราะว่าเขาจะเป็นเม็ดมะค่า
Okay.
ขึ้นตามฤดูกาลของเขาค่ะ
อ๋อ
เรายิงไปทุกลูกเกิดทุกลูกค่ะ
อืม
เพราะว่าเราเก็บเม็ดพันธุ์มาอย่างดีเลยค่ะ
อ่าไม่ได้ยิงหินนะครับเพื่อนๆก็เป็นอ่าอนุรักษ์ป่าอีกหนึ่งทางนะครับ
ค่ะ
อืม เป็นการปลูกป่าเนาะ
ป่าแบบธรรมชาติ
อ่า เป็นกิจกรรมนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับ ของที่นี่นะครับ อืม
แล้วก็มีเรียนรู้ถ้าอยากทำหนังกระติกเราก็พาทำแล้วก็ขึ้นพิชิตผาหินโยกแล้วก็มีฐานเรียนรู้ให้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ก็ถ้าขึ้นมาก็จะมีสองจุดใช่ไหมพี่จุดนี้กับจุดนี้เนาะ
ค่ะสองจุดค่ะ แล้วก็มีจุดสุดท้ายก็คือพิชิตผาหินโยก
อ่า จุดนี้ พระ อ่า ก็แบบที่พี่เขาทำให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็อธิษฐานก่อนนะแล้วก็โยกหินเนาะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า ประมาณนี้ครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ ก็ติดต่อพี่เขาได้โดยตรงเลยนะครับก็นัดวันเวลาก่อนล่วงหน้าใช่ไหมพี่ก่อนจะมาเนาะ
ค่ะ ค่ะ เราก็เปิดของเราตั้งแต่เก้าโมงถึงสี่โมงเย็นค่ะ
เปิดทุกวันป่ะพี่อย่างนี้
ค่ะเปิดทุกวันค่ะ
อ๋อแต่ว่าต้องติดต่อก่อนหน่อยก็ดีนะอืม
ค่ะต้องติดต่อก่อนค่ะ ว่าต้องการแผนไหน
อ่า ว่ามากันกี่คนมาคณะอะไร
ถ้าถ้าถ้าไม่รับอาหารหรือจะขึ้นมาเฉยๆก็อยู่ที่แผนร้อยเก้าเก้าค่ะ จะมีหนังกระติกในนี้แค่อย่างเดียวค่ะ
อ๋อ อ๋อพี่ มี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 หลายราคาครับเพื่อนๆอ่า
ค่ะ ก็เราก็เอารถขึ้นมาเองแล้วก็พาขึ้นมาได้
อืม
ค่ะ แต่ถ้าต้องการอาหารเราก็จะมีตามคอร์สของเรา
ก็ โอเคครับก็แนะนำว่าอ่ามากับมัคคุเทศก์ดีกว่านะมา
ค่ะ
มาอ่าลำพังก็
ก็จะได้ปลอดภัยแล้วก็จะได้ความรู้ในพื้นที่ของเราแล้วก็จะได้
อืม ใช่พี่ก็ให้ความรู้ด้วยว่าที่อ่าเป็น
ธรรมชาติได้ ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านที่พื้นที่เลยเนาะพี่นะอ่าเป็นคนพื้นที่นะเพื่อนๆโอเคครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ใครที่สนใจก็ลองติดต่อพี่อ่ะ
ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์และติดตามด้วยนะคะ เชิงท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ค่ะ
อ่า ครับ
อันนี้เป็นบริการซาเล้ง
อ่าบ๊ายบายหน่อยพี่ โอเคครับ